สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขวัญมาอยู่ในสวนของพี่คนไทยเขาค่ะ ปั่นจักรยานมาแปดกิโลกว่าๆน่าจะแปดกิโลครึ่งได้มาถึงนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในสวนพี่เขามีอะไรบ้างแล้ว ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> กดละ โอเคนะคะ นี่เพื่อนๆขวัญจะพาเพื่อนๆมา ตัด ว้าว ตัดอะไรนะ ต้นคะน้าฝักคะน้าแล้วทำไมมันมีสายนี้เยอะแยะเนี่ย
คณะ
สายยาง
เอ้ย
รดน้ำเห็นไหม
รดน้ำเห็นสิแต่มันต้นเนี่ย ตายหมดแล้วเนี่ยคะน้าอะไรนะพี่
คณะเห็ดหอม
คะน้าเห็ดหอมค่ะ นี่เพื่อนๆดู สวยงามมาก เอาออกหมดเลยใช่ไหมพี่
เอาออกมาเลยออกมาดึงออกมาเลย
น่ะใช้งานเดี๋ยวจะได้ผักฟรีนะคะ
โอ๊ยตัดไปเลยอยากกินอะไรตัดไป
ว้าใจดีผิดปกติเว้ย
เปิดให้หมดเลยขวัญดึงออกไปเลย
ใช่กำลังจะดึงเดี๋ยวสิ หนูเพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่แล้วเสื้อหนูโดน หนูไม่อยากจะบอกว่าหนูไปซื้อมาเมื่อวานแล้วหนูยังไม่ได้ซักเลยนะ หนูจะใส่มาทำคลิป สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดเลย บอกหมดค่ะ
บอกว่าไม่ได้เก็บไว้แล้วใช่ป่ะ
เออโหสวยมาก ว้าว
มึงอย่าให้ตากล้องถอยหน้าถอยหลังเดี๋ยวกูล้ม
ไม่เป็นไรโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้
เรียกอาบูรันให้กูด้วย
โหต้นใหญ่มาก เอามีดเอามีดเอามีดนี่ไหนมันจะตรงตัดจนถึงโคนไหมพี่ หรือไง
ไม่ต้องตัดหรอกถึงโคนหรอกขวัญ
นี่ไหม นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ก็ตัดที่ว่ามันอ่อนน่ะ
นี่ค่ะโอ้ต้นใหญ่มาก
กูจะเดินผ่านกล้องไหมอะ
ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ตัดออกนะ ใครเดินผ่านก็คือเห็นนะ ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เห็นขาแม่ค้าเหรอ
โอ้ อ่อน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 มีตัวนอนพี่ น่ากินว่ะไอ้นั่นนะ อะไรนะราดหน้านะราดหน้า ขวัญน่ะอยากกินไอ้นั่นอยู่พี่ตุ๊ก
กินอะไรคะ
ผัดซีอิ๊วแต่ไม่มีเส้นใหญ่ขี้เกียจทำโอ้ยมันเป็นดอก
เดี๋ยวพี่ซื้อมาเส้นใหญ่
ตัวเองจะไปวันไหนอะ
เยอะแยะ
ที่ไหน เยอะแยะสิ ถ้าได้ไปร้านเอเชียไง แต่ขวัญไม่ได้ไปไงพี่ตุ๊กนี่ค่ะ ว้าวมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยนี่แก่เดี๋ยวโดนลูกค้าด่านะเนี่ย ตัดแก่ๆไปให้เขา
ของใครมั่งอะ
ฮะ ไม่รู้แกบอกว่าเขาสั่งหกกิโลขวัญเอาโลนึง ไม่แล้วถ้าเราปล่อยอ่ะมันก็ยังขึ้นนะพี่ใช่ไหมเนี่ย
ขึ้น
เออ
มันจะเป็นแขนง
เออ แล้วทำไมแกถึงไม่เก็บไว้เป็นแขนงวะ
ไม่ได้เพราะว่า
แกจะเอาที่ปลูก
จะเอาที่ปลูกแขนงบางคนเขาไม่กิน
อืมขวัญว่าแขนงอร่อยจะตาย
มันอร่อยนะ
อืม
แขนงอ่ะ
นู่นเห็นที่เขาขายกันในในไอไอซูเปอร์อะ
อืม
แพงนะพี่ตุ๊ก
แพงแพง
นิดเดียวเองตั้งเกือบสองยูโรอ่ะ
สามนู่น
อุ้ยเมื่อวานมันลดราคาหรือเปล่า หนูเห็นหนึ่งยูโรแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ
เหรอ
ที่ยัมโบ้อะใช่ เป็นแขนงของอืม
มันจะหมดอายุอ่ะ
บรอกโคลี่อะหนู น่าจะ breeding เฉยๆนี่ให้เพื่อนๆดู นี่แป๊บเดียวหนึ่งกิโลได้แล้วแน่ๆ ต้นเล็กก็ตัดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ตัด
ตัดมาเลย
โอ้
มันได้ยิน
กำกับมาแต่ไกลเลยเว้ยเฮ้ย
มันได้ยิน
ที่สวนนู้นมีสตรอเบอรี่ยัง
มีแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่ให้เยเปอร์หน่อยดีกว่า ขายโลขายโลเท่าไหร่
ไม่ขายเก็บไปกิน
โอ้ย
มันมีหน่อยเดียวพี่ปีนี้พี่ปลูกหน่อยเดียว
ปีหน้าดิมึงรอปีหน้าเลย
ปีหน้า ที่บ้านหนูก็ปลูก มันก็
ของพี่ขวัญลูกเบ้อเร่อเลยนะ
มันก็แดงอยู่ทีสองสามลูกยัดเปอร์ก็ลอกกินลอกกินอยู่ทุกวันนะพี่
มันไม่หนูเอาไม่ทันคนเดียวพี่
จ้างสิ
มึงจ้างกูดิ
เออ
กูว่าง
อย่ามา
มึงอย่าทำปากเบงงั้น ว่าง
อย่ามาแหม
ปอง ปอง พี่จ้างไปตัดต้นไม้ขุดต้นไม้ ทำไม
มึงอย่า
โอเค เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญขอไปช่วยพี่ก็ตัดต่อก่อนนะนี่นี่อันนี้ก็น่าฮ่องกงใหญ่มาก แกบอกว่าแกยังไม่ได้ตารูดค่ะ <laughs> อ้ามอ้ามอ้ามถ่ายนะ พี่ยังไม่ได้ตารูดค่ะ
มึง
เดี๋ยวเอาคะน้าฮ่องกงสักครึ่งกิโล
ตัดมันไปหมดเลยพี่
ไปเลือกเอาอ่ะ
ไม่ต้องเลือกตัดเลย คือว่าผสมปนไปเลย
แล้ว นี่ของขวัญเดี๋ยวขวัญแยกนะ
ของอีน้องนั้นมันไม่มีปัญหา
ของขวัญขวัญแยกนะ ขวัญเอาคะน้าฮ่องกงครึ่งกิโล แล้วเดี๋ยวเอาคะน้าเห็ดหอมครึ่งกิโลแล้วจะ
นั่นแหละตรงนั้นห้องกงหมดเลย
จะเอาไปให้พี่เขาทินอันนี้
เธอก็ตัดดีๆแหละขวัญจะไปตัดไอ้ที่แก่ไปให้เขากินเขาด่าไหมคะด่าพี่ก็ไม่ได้ด่าเธอ
ขวัญตัดเอง เป็นไรหรอก
พี่อะอย่าเรื่องมากใช่ไหม
เออ จำไม่ได้แล้วคราวที่แล้วแกบอกว่าแกอยากได้คะน้าด้วยหรือเปล่านั่นแหละ พี่พี่พี่ทิพย์อะจำไม่ได้แล้ว
อืม
เขาต้องอยู่ด้วยตรา
ผู้ชาย ผู้ชายฝรั่งผู้ชายฝรั่ง
อืม
ทักทายสาวๆไทยนะจ๊ะ แต่ไอเนี้ยมันเริ่มแก่แล้วนะไอไอฮ่องกงเนี่ยพี่
เธอฮ่องกงอ่ะ ถ้าจะสูงอ่ะ
อืม
เธอต้องเด็ดข้างบนนะ
ใช่ใช่นี่แหละ
เอออย่าไปเด็ดข้างล่าง เออ นั่นแหละ
โอ้ ไม่มีความสุขงี้เนี่ย
มันถ้าคะน้าเห็ดหอมอะมัน
มึงอย่าลืมเวลานะตัดคืนกูไม่ไปส่งนะ
อืม ไปรับลูกโอ้โหปั่นมันก่อนนะก็หืดกระหอบไปถึงนะ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงไป ไปซื้อกับข้าวต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆ
เพราะมันเป็นกอโอ้
สวยมากนี่อุ้ยอันนี้คณะฮ่องกงค่ะ
คณะฮ่องกงต้นมันจะสูงไง
ใช่
เอาไหนไหมพี่
คณะฮ่องกงค่ะ
มันหักไปยอดเดี๋ยวต้องตัดด้วย
นี่ฮ่องกงหมดเลยเดี๋ยวดู นี่นี่นี่ทั้งลาวเลยค่ะ ทั้งแถบเลยค่ะ
ผักเนี่ยไม่ลงจากกระเบืออะไรเลย
นี่อยู่ในนี้ด้วย ค่ะเดี๋ยวขวัญจะพาเพื่อนๆมาตัดผักกาดนะคะ
นี่มันเราสร้างบ้านทั้งเปิดร้านอาหารทั้งโอ้หลายสารพัดเลยอ่ะมันก็เขารับโอ้โหตอนนี้กิจการมันเริ่มเลยที่บ้านเราอ่ะเอออยู่แถวอยู่แถวบ้านไอ้ขวัญมึงไอ้ขวัญเธออยู่ที่ไหนใช่เธออยู่ใต้โอ้ไอ้ขวัญใต้ไม่ใช่หนูอยู่แถวบ้านไอ้พวกไอ้พิมพ์พวกขวัญนั่นน่ะ
โคราชเหรอ
เออเออนั่นแหละแถวแถวนั้นเนี่ย
อืม
แถวนั้นก็ยังหา
อืม
โอ้บ้านมันอะมันลุ่ม
พี่ตุ๊กเราไปซื้อดินกันที่วังน้ำเขียวไหม
จะไปอยู่กับพี่ไหมล่ะ
ไปไหมล่ะ
เขาขายอะไรละแสนไปนะ
โอ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลุงหนูหาให้ ลุงลุงขวัญอยู่โคราช
ไปไปโคราชเพราะว่ามันจะไปอยู่เพชรบูรณ์กับพี่ไหมขวัญ
เออนั่น
เนาะเพชรบูรณ์สวยนะ
ไปอยู่กับฉันใกล้ๆฉันฉันก็ไปอยู่อยู่
เพชรบูรณ์ไปอยู่กับพี่ไหมเขาขายได้
ขายไร่ละแสนเลยเหรอ เราเอากันคนละครึ่งเหรอ
ไร่ละแสนนั่นถูกไรขวัญ
จริงเหรอ ไม่รู้ ไม่แล้วเราเอากันคนละครึ่งเหรอ
จะไปอยู่กับแอนแย่งกูอยู่ทำไมอ่ะ
โอ้ยแสนคนเดียวมันไม่มีตังค์ซื้อไง อันนี้ผักกาดค่ะ
ทำงานงกงกงกถูกหวยก็ถูก
ถูกหวยก็ถูกถูกกินมากกว่าถูกได้อะสิ นี่ผักคันนี้ชอบมากเดี๋ยวก่อนจะไปตำน้ำพริกกินแล้วก็ไปแกงจืดค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะพามากินอันนี้ผักอะไรนะพี่กวางตุ้งปะ
กวางตุ้งค่ะประกาศกวางตุ้ง
กวางตุ้ง นี่
ตอนนั้นกวางตุ้งใบ
เก็บ กวางตุ้งใบเขาก็เรียกปะกวางตุ้งใบนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเก็บไปให้พี่เขาค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ของขวัญหรอกขวัญมาเก็บให้เขาเฉยๆ
น้องหลงทิ้งไว้ไหนวะ
แกจะแกจะลื้อ
อยู่บนหัวกูนี่มึง
แกจะลื้อสวนค่ะแกจะลื้อสวนนี่
ตุ๊ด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 
โอ้โห
คำสุภาพเดี๋ยวมันออกกล้องไม่ได้ คำไม่สุภาพมันออกไม่ได้มันตัดของหนูทิ้งเลยนะพี่ ไปตู้ตู้อย่างนั้นน่ะ กรุณาใช้ความสุภาพค่ะ
อันนี้พูดด้วยนะคะว่าเป็นหนามผักบุ้ง
ฮะ ใช่ นี่ไง เดี๋ยวพี่ก็ถ่าย สวยมากเลยอ่ะ พี่ตุ๊กจะเอาทำอะไรนี่แกงส้มเออเนาะแกงส้มเนาะ
หนูแบ่งไปกับพี่สิ
ขอสองต้นพอ
มาเอาไปเถอะ เอาไปปอให้แกงอะไรแบ่งไป
มันกินคนเดียว กินมื้อเดียวจบพี่ เดี๋ยวนี้แกงไม่อยากแกงเยอะ แกงกินมื้อเดียวจบอร่อยกว่า
ใช่
เนาะ
อืม
อันนี้ที่เป็นเม็ดนี่คือเก็บไว้นะของแก
ถูกต้อง
อย่ามานั่นดูเร็ว เยอะมากโอ้ยวันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ ไม่อยากกลับไปรับลูกเลยอ่ะอุ๊ยมีติดนี่มา
เอากุญแจให้มันด้วยนะ
นี่พี่ตุ๊กดูอันนี้เร็วกำลังขึ้นค่ะ อะไรนะมาละมาละมาละ ชอบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวร้อนมันหรอกกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันขึ้นแบบเยอะๆก่อนนะ เดี๋ยวขวัญจะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีนึงนะคะ เรามาอัปเดตสวนกันค่ะว่าพี่เขาปลูกอะไรกันบ้าง อันเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขวัญขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะต้องรีบไปรับลูกแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.